ก็เลยแวะกลับมาดูแต่ก็ต้องรีบไปเหมือนกัน
คุณชายส่งข่าวมาอีกแล้ว
ฮะ อ้าว
อืม
เขาแย่งไปจนได้
คุณชายบอกว่ามียอดฝีมือจากหอเอกอูของซีเซียปรากฏตัวหลายคนไม่รู้เป็นมิตรหรือศัตรูให้ข้าพาอาจูกับอาปี้ไปสืบดูตรงสายปลายเหตุแม่นางหวัง จะไปด้วยไหม
ก็ต้องไปอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ทำไมคนของหอเอกอูแห่งซีเซียก็มาหาเรื่องเราด้วยล่ะ คู่อริของเราดูเหมือนจะมากขึ้นเรื่อยๆนะ
เออ ถ้ามีแม่นางหวังไปด้วย แค่ได้ดูสักพักก็รู้ประวัติฝ่ายตรงข้ามจนหมด เอาไว้เสร็จงานนี้แล้วเราค่อยไปเจียงหนานสมทบกับคุณชาย
จริงเหรอ ก็ดีนะสิเดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
เอ้ยแต่ถ้าพาแม่นางไปด้วย คราวหน้าถ้าหูหยินเจอข้ามีหวังถูกด่าเปิงแน่เลย
<laughs>
<laughs> นี่
เออ
จะมานั่งทำไมทำให้ข้าคุยไม่สะดวก จะนม จะไปไหนก็ไปเถอะ เราคุยเรื่องของเราไม่ใช่ต้องมีเจ้ามานั่งปั้นจิมปั้นเจ๋อเออไปถึงเราจะไปชกไปต่อยก็ไม่ต้องให้เจ้าเป็นกองเชียร์หรอกนะ เฮ้ย นั่งแห่แห่อยู่เลย
เออ แม่นางหวัง แม่นางอาจูอาปี้ ข้าขอลาก่อน แล้วพบกันใหม่
คุณชายต้วน ดึกมากแล้วท่านจะไปไหนเนี่ย แถมไม่คุ้นเคยกับทางน้ำ ถ้ายังไง พักที่นี่สักคืนก่อนเถอะพรุ่งนี้ค่อยไปก็ไม่เป็นไรนี่คะ
จะไปวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ต้องไปอยู่ดี ลาก่อน
อืม เดี๋ยวก่อน ให้บ่าวไพร่ไปส่งท่านดีไหม
อ๋อไม่ต้องรบกวนหรอก แค่ให้ยืมเรือสักลำหนึ่งข้าก็ไปเองได้แล้วล่ะ
อ๋อหลวงจีที่มาจากถูฟานก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะเราต้องสืบด้วยนะคะไว้เราพบพี่ฟู่แล้วทุกอย่างก็จะรู้เองล่ะ อืม อืม
ควันร้านเนี่ยเบาๆหน่อยได้มาเข้าตา
ของย่างก็ต้องมีควันนี่ครับ เชิญครับเชิญครับ
ร้านนี้ไม่มีควันจะเข้าร้านนี้จ้ะ
เชิญครับเชิญครับ เชิญขบวนเลยครับ คุณชายครับรับอะไรดีครับ
กับแกล้มสองอย่างเหล้าหนึ่งขวด
ได้เลยครับ มาแล้วจ้า นี่ครับเหล้าที่สั่งนี่กับแกล้มตามสบายเลยนะครับตามสบายครับ
เจอ
ครับ
ค่าอาหารโต๊ะนู้น เก็บกับข้านะ
ครับได้ครับ
เหลียงประมุขฝ่ายตรงข้ามนัดพรุ่งนี้เช้าเจอที่ศาลาหุ้ยซาน
รีบไปหรือเปล่า
ความจริงเรานัดอีกสามวันข้างหน้าแต่ผู้พันเหมือนจะรู้ว่าเรามีคนน้อยก็เลยแกล้งประชดว่าทำไม่แน่จริงพรุ่งนี้ไม่ต้องไปก็ได้ครับ
บอกคนของเรา คืนนี้ยามสามเจอที่หุ้ยซานก่อน เราจะไปล่วงหน้าเป็นฝ่ายรอพวกมัน
ครับ
เฮ้ย น้องชาย เชิญมาโต๊ะนี้ดื่มด้วยกันก็ได้
อ๋อ ได้ เออ ไม่ทราบว่าพี่ชายชื่ออะไรเหรอ
รู้แล้วยังแกล้งถามอีกเหรอเออข้าว่า เรามาดื่มให้สะใจกันก่อนดีกว่าเนอะไม่งั้นเดี๋ยวเกิดปรามือขึ้นมาผมไม่ต้องเกรงใจกันอีกแล้ว
โอ้ยท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะนึกว่าข้าเป็นศัตรูเหรอแต่ว่าเห็นแก่คำว่าสะใจข้าขอดื่มให้ท่านก่อนเลยก็แล้วกันนะ
ใจเด็ดจริงๆเหรอแต่รู้สึกว่าชามจะเล็กไปหน่อยนะ เสี่ยวเอาชามใหญ่มา เหล้าก็เล็กสิบชั่งด้วย
จอมยุทธเหล้าสิบช่างจะดื่มหมดแล้วครับ
คุณชายท่านนี้เป็นเจ้ามือไม่ต้องประหยัดแทนเขาหรอกเนอะถ้าสิบชั่งไม่พอเอามายี่สิบชั่งเลย
ครับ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 ได้ครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ
ดื่มให้เต็มสองชาม
จ้า
ดื่มก่อนสิบชามดีไหม
ฮะ ได้ ข้าก็ไม่ขัดศรัทธาอยู่แล้วล่ะ แต่ถ้าข้าเมาก่อน ท่านก็อย่าถือสาข้านะ อืม
ขอแข็งมากมา อืม อืม
เหล้าดีเชิญ
เชิญ
เชิญดื่ม อืมอืม เออ มาเออเออเออ เออ เออ เออ
ไม่น่าเชื่อว่าจะดื่มเก่งใจถึงมากนี่มา
อ๋อ การดื่มของข้าขึ้นอยู่กับสหายคอเดียวกันน่ะ ถ้าเจอคนที่รู้ใจ เท่าไรก็เท่ากันเลยอ่ะหลายวันนี้ก็เจอแต่พวกเสแสร้งปากยาใจยาง มีแต่ท่านเท่านั้นที่เป็นลูกผู้ชายหน่อย ชามนี้ข้าขอดื่มคารวะแด่ท่าน อืม อืม
สมละที่เจอคนคอเดียวกันเอาอีก
อืม
โอ้โห
สะใจนี่แท้ๆเลย
มาดื่มอีก
มามา
เราคนนี้บ้าหรือเปล่า
ใช่
อื
เมาไม่
ม
มา
ดูตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เมาโชว์
ตกลงใครชนะกันล่ะเนี่ยฮะ
เยี่ยมเยี่ยมมาก
อืม
เอามาอีก
เออ
มา อืมเอามาเลย
เออ
อืม
อืม
นะ
ปิดมันแล้ว
ชาหมดร้านแล้ว หายไปละ
พี่ชายนับดูแล้วเราดื่มเข้าไปสี่สิบกว่าชามแล้ว
เนี่ยนี่ยังจำได้อีกเหรอเนี่ย
เออคือเราสองคนน่ะถือว่าคอแข็งพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยจะแข่งกันจริงๆคงตัดสินลำบากกันแน่
ใช่
แต่ว่าถ้าจะดื่มอีกกันนะเกรงว่าเงินของข้าคงจะไม่พอจ่ายค่าเหล้าแน่ๆ
ดีงั้นเราไปกันเดี๋ยวนี้เลย ตามเข้ามา
คือ อ้าวคือ
เอาที่
อ๋ออันนี้ก็จะลืมขอบคุณคุณชายครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นี่น้องชายเรามาแข่งวิ่งเร็วกันดีมาก
ก็ได้
มาเลยมาเฮ้ย
มา เฮ้ย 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 โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เขาร่ำลือจริงๆ
อ๋ออ๋อ นี่ ข้ามีชื่อว่าต้วนอี้ พี่ชายจำคนผิดแล้ว
เจ้าไม่ใช่คุณชายมู่หยงฟู่อย่างนั้นเหรอ
อ๋อข้าเพิ่งจะมาเจียงหนานเป็นครั้งแรกอะได้ยินชื่อคุณชายมู่หยงทุกวัน แต่ไม่มีโอกาสได้พบเขาเลยอะ อ๋อเมื่อกี้เห็นท่านแจ้งชื่อท่านคือเฉียวฟงใช่ไหม
ใช่ข้าคือเฉียวฟง
อ๋อข้าเป็นชาวต้าหลี ก็มาเจียงหนาน ก็ได้รู้จักผู้กล้าอย่างพี่เฉียวมันน่าเป็นเกียรติแท้ๆเลยอ่ะ
อ๋อจะเป็นทายาทสกุลต้วนแห่งต้าหลีอย่างนั้นเหรอ
อืม
แล้วมาทำไมที่เจียงหนานเนี่ย
เออ คือว่าเรื่องนี้พูดไปแล้วเรื่องมันยาวอ่ะ
งั้นค่อยๆพูดก็ได้เนอะมาน้องต้วนน้องดื่มเหล้าเก่งเนอะนิสัยเปิดเผยจริงใจสมเป็นจอมยุทธผู้กล้าข้าเนี่ยรู้จักคนมามากแล้วแต่ที่เลือกสรรจริงๆเนี่ยมีไม่กี่คนหรอกนะ ฮะ น้องชายข้าอยากร่วมสาบานกับเจ้าเจ้าเห็นว่ายังไง
อ๋อ เรื่องนี้ข้ายินดียิ่งเลยอ่ะ
ข้าเฉียวฟง
ข้าต้นอี้
ขอร่วมสาบานเป็นพี่น้องไม่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน
ขอร่วมตายวันเดือนปีเดียวกัน พี่ใหญ่
น้องพี่
เออพี่ใหญ่ เมื่อกี้นี้ข้าอยู่โรงเตี๊ยมได้ยินว่า ท่านมีนัดกับคนอื่นในค่ำคืนวันนี้ ถึงแม้ข้าจะไม่รู้วรยุทธ์ แต่ข้าชอบหาประสบการณ์ท่านพาข้าไปด้วยได้ไหม
ได้สิแต่ว่าศัตรูเน่ะอาจจะลงมือเหี้ยมโหดนะเจ้าต้องระวังตัวหน่อยนะ
ได้ข้าจะเชื่อฟังท่านทุกอย่างเลย
ดีไป เออนี่น้องชายตอนนี้ยังบ่ายอยู่ถ้ายังไงยังไงแล้วเข้าเมืองไปดื่มต่ออีกหน่อยจะดีกว่าแล้วค่อยไปหุ้ยซานดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่ใหญ่เมื่อกี้ที่ข้าดื่มกับท่านจริงๆแล้วคือตบตาท่านข้าใช้กำลังภายในขับเหล้าออกทางนิ้วมือ
ฮะ
แต่ท่านดื่มก็ไปสี่สิบกว่าชามส่วนข้าแค่ใช้เหล้าล้างกระเพาะเท่านั้นเองอ่ะ
เฮ้ยนี่น้องชาย วิชานี้ของเจ้าเนี่ยมีชื่อว่าหกชีพจรใช่หรือเปล่า
ใช่ข้าเพิ่งเรียนรู้ได้ไม่นานอ่ะข้ายังไม่เก่งเท่าไหร่หรอก
จริงอ่ะ เฮ้ยนี่อาจารย์เคยบอกข้าไว้ว่าต้าหลีมีสุดยอดวิชาที่กระบี่หกชีพจรสามารถใช้แทงกระบี่ได้โดยไร้ร่องรอยไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะจริงหรือเปล่าสิเนี่ยฮะ
อ๋อ เออไอความจริงวิชานี้นอกจากดื่มเหล้ากับท่านตบตาเล็กๆน้อยๆไม่เห็นได้เรื่องเลยอ่ะคราวก่อนก็ถูกจีมอชื่อจับตัวไปข้ายังสู้เขาไม่ได้เลยอ่ะคนอื่นยกย่องวิชานี้เกินเหตุไปมากกว่าละมั้ง เฮ้ยอ๋อนี่พี่ใหญ่ดื่มเหล้ามาทำให้เสียสุขภาพมากนะคืนนี้ถ้าจะดื่มอีกเลยได้ไหม
จะพูดก็ถูกอยู่หรอกแต่ว่าข้าชอบดื่มเหล้าตั้งแต่เด็กแล้วยิ่งดื่มยิ่งว่องไววันนี้ศัตรูมาเยือนถึงที่ยิ่งต้องดื่มให้มากยิ่งขึ้นจากนั้นค่อยหาทางเล่นงานพวกมันให้หนักหนาสาหัสไปเลยไป
เออ เฮ้ย อืม